ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบกับ NewKunG กันอีกครั้งนะครับผมจากรายการ NewKunG Channel นะครับผมอุ้ย <laughs> วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อเลย รออันนี้โลกแป๊บก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าแหลกหรือถ้าเสียงเบาไงนะครับผมผมยังปรับเสียงไมค์ไม่เป็นเลย <laughs> ยังทำไม่ได้เลยนะครับ โอเคก็ ภูเขาผมก็ เอาไปหมดแล้วโอเคเนี่ย ไม่ได้ใช้ game mode แต่อย่างใด นะอืมเลื่อนเลื่อนเออ อย่างนี้นะครับ โอเคเราก็จะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับผม เรายังไม่มีบ้านอยู่กันเลย ก็ถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมน้องแถวบ้านมันเล่นกันครับ ไม่ให้น้องแถวบ้านน้องผมมันก็เล่นด้วย <laughs> โอเค ก็พรุ่งนี้ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับผมไปเที่ยวจังหวัดกับพวกญาติๆนะครับ โอเค ก็เลยมาอัดแม่งวันนี้ซะเลย สี่ห้า โอเค หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ใครมาสิงโตอะไรแถวนี้วะ <laughs> ก็ผมก็ได้ตายไปแล้วหลายรอบนะครับ ก็เลย นี่แต่ดีนะที่ผมเลือกใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆจุดสปาวเราโอเค ผมอาจจะฟาร์มไม่ ต้องขออภัยด้วยถ้าฟาร์มไม่เสร็จอ่ะ เพราะผมก็เตรียมเก็บของอยู่เนี่ย จะไปแต่เช้าเลยนะครับ หนึ่ง สองสาม ห้า โอเค นะครับผม ไม้ก็จะหมดแล้วแม่งให้หมดเลย นะครับ โอเค ไม่ได้เอาอย่างนี้ดิ กว้างๆหน่อย จุกเลยทีเดียวนะครับโอ้โหพี่ต้านเห็นมาแต่ไกลนะครับ โอเค ก็ถ้าใครรู้วิธีปรับเสียงไมค์ก็บอกผมด้วยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องกระตุกอะ บอกผมด้วยครับผม ผมว่ามันก็เริ่มลื่นขึ้นแล้วเนาะ มีพี่พี่ พี่ จี เอ็ม Magic มั้ง เออนั่นแหละผมบอกผม ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับอู้ตกอีกแล้วแหวะ หนึ่งสองสามสี่ ทีหนึ่งที่น่าจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องลงไปตัดไม้อีก เราคือมนุษย์เขา จะดูตอนผมไอ้นี่มา ทางบ้าน โอ้โหว่าไม่ทันขาดคำ ฝากลูกเมียข้าด้วย โอ้โห เต็มเลย นี่ก็ตัดกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จแล้วไอ้นี่ เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่อยากดูผมสร้างบ้านหรอกนะครับผมก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ อ่ะโอเคก็กลับมาต่อกันเลยนะครับผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว ใช้เวลาสามปีถุย สาม สาม สามสิบนาทีนะครับผมโอเคหาของนะผมดู เป็นไง บ้านแบบกากๆนะครับผม อืม กินอ๋อลืมปรับอ๋อใครมันปรับไอ้นี่เนี่ย โอเคนะครับผมผมจะมา รีวิวบ้าน โอเค อันนี้ก็เป็นประตูนะครับผมโหดูดิเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรวะกรปะเออน่ะมีกรประตูด้วยไงล่ะมันก็มีวะ เปิดเข้ามาก็จะเป็น โซนโซนอะไรของผมก็ไม่รู้ นี่เป็นดูวิว นี่ครับผมนี่ก็เป็นโซนห้องนอน นะครับโซนห้องนอน โอเค ก็ สร้างห้องใต้เนาะ และเอาไว้เก็บของอ่ะผมไม่ชอบเลยเก็บของไว้บนบ้านอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำ กดสิ นี่คือทางลับของเรา ดีดอีดอะทางลับถุยแม่งโคตรไทยเลย ครึ่งชั่วโมงครับผมในการทำบ้านหลังนี้ นะ พอละแค่นี้แหละ ทำแค่นี้แหละมั้ง <coughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะครับ ไม่ได้เอาไฟลงมาด้วย สอง สาม สี่ five เอาทอดแป๊บ เอาทอดแป๊บ โอ้โห เหลืออันเดียว ผมก็ได้สร้างที่นอนเผื่อไว้ เผื่อว่าจะมีคนมา featuring อะนะ featuring นะครับผม โอเค ผมก็เลยสร้างไว้ จะได้คนอื่น จะได้ไม่ต้องไปหา นะครับ โอเค บ้านอันแสนสุข สอง หนึ่ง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  หนึ่ง สอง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  อีกนานไหมเนี่ย นะครับผม ใครมันมาบ่นอยู่วะ อ้าว What the hell ปิดแม่ง งั้นฝั่งนี้เอาแค่อันเดียวพอ หนึ่ง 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 นะครับผม แม่งโคตรเท่เลย จะอินดี้ไปไหนเนี่ย โอเค ห้องเก็บของเราก็เสร็จ โอเค เสร็จเรียบร้อย นะครับ ห้องเก็บของของเรา โอเค เอาของเอง ก็แน่นอน ใครจะย้ายผมล่ะ ผมไม่ย้ายเอง ไก่ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำฟาร์ม ฟาร์มสัตว์นะครับ โอเค ก็ขอจบ part ตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับผม แล้วก็ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม See you again จุ๊บจุ๊บ เย้เฮล บ๊ายบายแล้วเจอกัน part หน้านะครับ
Do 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 do.